สวัสดียามเช้า ทุกทุกท่านนะครับ เช้านี้กับเมนู หมูทอด บาย คุณปุ้ยนะฮะตอนนี้คุณปุ้ยเดินไปเข้าห้องน้ำ กระผมก็ต้องทำการ ดูแล กระทะ หมูทอดแทนคุณปุ้ยไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หลังจาก เช้าๆต้องทำการ เขย่านกไล่นกด้วยนะฮะทุกท่านเพราะว่า ข้าวนาปรัง ออกรวงแล้วแล้วก็ นกกันหลายหลาย เยอะมากๆนะฮะ ก็มาทักทายทุกท่านนะครับ ช่วงนี้วันนี้นะครับได้ทำงานอยู่ใกล้ๆแถวบ้านก็พอได้มีเวลาเวลาทักทายทุกท่านยามเช้าเนาะช่วงที่หายไปก็ไปทำงานในตัวเมืองนะครับต้องไปแต่เช้าแล้วก็ ต้องเดินทางไปรอรถก็เลยไม่สะดวกที่จะอัปเดตนะ เมื่อนี้ก็เลย มาอัปเดตเป็นครั้งคราว กลัวท่านผู้ชมจะลืมกระผมไปเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปทำกับข้าวต่อนะฮะ <laughs> ทอดหมูให้คุณปุ้ยนี่แหละนะฮะเพราะว่าตอนนี้คุณปุ้ยเพิ่น ยัง ไปเข้าห้องน้ำอยู่ โอ้จะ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  ต่อหรือยังเหลืองๆแล้วนี่ ไม่ต้องรอเขามาก่อนเดี๋ยวเขา อาหารเช้าวันนี้ สุขใจสุขจังสุขี ก็สวัสดีนะฮะอย่างเป็นทางการ เขย่านกไล่นก อ๋อวันนี้ถึงจะเป็นวัน เด็กๆปิดเทอมนะแต่กัปตันยังไม่ปิดนะครับแต่ว่าทางโรงเรียนไป ทัศนศึกษาเลยไม่ได้ไปนะรุ่นพี่ไปทัศนศึกษา อาทิตย์หน้านู่นละมั้งสอบเนาะ เขย่านกไล่นกนะครับ รอคุณปุ้ยมาก่อนนะฮะทุกท่าน รอคุณปุ้ยมาทำการ ไกล่เกลี่ยกับข้าวเพราะว่าผมก็จะไปทำงานนะ อ่ะ คงรอคุณปุ้ยไม่ไหวแล้วนะครับผมก็จะทำการเอาขึ้นแล้วเพราะมันจะออกแดงๆและออก เดี๋ยวมันจะไหม้เกินนี่ หมูทอดหอมๆ เช้านี้ นี่ครับ ควัน ควันเข้าตา โอ้โห เฮ้ยหมูอ้วนมาแล้ว พอดีเลยให้จับนี่หน่อยเพราะว่ามือหนึ่งจับกล้อง จะได้มีคนจับจานให้ หมูอ้วน มานี่ถือจานให้พ่อด้วยครับสวัสดีครับ ถือจานพ่อแป๊บนึงตรงนี้ ถือไว้ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะเขี่ยหมูมาใส่ เอาใกล้ๆเออเอาลงเอาลงเอาลงข้างใต้เออ ปึ๊บนี่อีกอีก ปึ๊บนี่อ่าเชี่ยนะไม่ใช่ของพ่อนะ อร่อยไหม อ้าวยังไม่ชิมเลยเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ไปไหนแล้วทีนี้ เอาออกจากเตาก่อน นี่ครับ รอคุณปุ้ยไม่ไหวนะเพราะว่าคุณปุ้ยไปเข้าน้ำยังไม่มาเลย <laughs> เดี๋ยวไปชิมดูครับ อ่าครับมาตอนนี้มา ชิมเลย รสชาติเป็นอย่างไร ชิมแล้วเหรอ อร่อยไหม อืมอร่อยเนาะนิ่มเนี่ย ร้อนๆเนี่ย <laughs> ร้อนเหรอ ช่วงนี้ปุ้ยก็เปิดกิจการเพิ่มนะครับเพราะว่าปิดเทอมไม่ได้ไป ทำอาหารที่โรงเรียนเนาะไม่ได้ไปเป็นผู้ช่วยเขา เปิดร้าน ขายน้ำแข็งใส กินข้าวกันนะครับ กินสักคำสองคำ อร่อยไหม นกเยอะนะบ้านเรา พออิ่มอ่ะ กินกาแฟไปยังไม่หิวอ่ะ เหรอ มีข้าวอยู่ปาก พอไปกินน้ำก่อน หลังจากกินข้าวแล้วก็มาเขย่านกต่อเพราะว่าช่วงนี้ เช้าเช้านกเยอะเยอะ นู่นนู่นเห็นไหมแตกออกบินผมพูดพูด ฝั่งโน้น เดินมาแล้ว หมูทอดมีแค่นั้นเหรอ
ฮะ
มีแค่นั้นใช่ไหม
อ่า
เออนึกว่ายังไม่ไม่หมดก็เลย
หมดแล้ว
เอาขึ้นแล้วกินแล้วค่อยกินเรียบร้อยแล้ว อิ่มละ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
อืมอะไรคือประมาณนั้นแหละ
ก็หมูไง
ไปจะไปทำงานแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็จะทำการ
ฮะ
ไปทำงานแล้ว
จ้า
โอ้ลืมเอารถมอเตอร์ไซค์มา
อ่าเดี๋ยวบอกลูกเอามาให้
นู่นเดินกำลังเดินมาเดี๋ยว เห็นอยู่
<laughs> พี่ลูกพี่ลูก
โบมี โบเอามอเตอร์ไซค์พ่อมาด้วยเร็ว ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทาง งานแล้วเพราะว่าเช้ามาก็อากาศ เย็นสบายนะช่วงเช้านะกลางวันร้อนร้อนนะ ทางนี้ก็ยังคง ที่เห็นนกลงทางนี้ต่อ เอาทางนี้ก็เริ่มมาแล้วบ่านนี่ ทีนี้วิ่งกันตาเหลือกแล้วทีนี้เด็กๆกินเยอะนะกินหมดเลยนะข้าวนกนะแปลกนะ เห็นไหม ข้าวเริ่มออกรวงแล้วเพื่อนก็ จะต้องมา กิน เม็ดข้าวเรา บางบางคนนะถ้าไม่เฝ้าไม่ไล่นะไม่ได้ข้าวเลยนะมีแต่มีแต่ ต่อสั่งเลยแหละกินแบบกินเยอะลงทีเป็นฝูงเป็นร้อยเป็นพันนะ เดี๋ยวประมาณนี้ฮะทุกท่านคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมครับอ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปสวัสดีครับก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ